ในบ่อน้ำที่แห้งขอด ผมพยายามที่จะเอ่อ เดินหา ปลาเล็กปลาน้อยใน บ่อน้ำแห่งนี้ โอ้ มันช่างดู เอ่อรกร้างเสียจริงๆเลยนะครับ หมู่ปลา น้อยใหญ่วิ่ง ในน้ำ ไปมาซึ่งผมคิดว่า ผมน่าจะหาวิธีการ จับมันขึ้นมาเพื่อ ทำอาหารในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ผมก็ คิดว่ามันคงจะมีความขั้นตอน ความยุ่งยากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเชียว แต่ผมก็จะพยายามที่จะ หาวิธีการ จับปลา ในแหล่งน้ำแห่งนี้ขึ้นมาให้ได้เลยนะครับ โอ้ ดูซิ ดูนั่นซิ ปลาเล็กปลาน้อยวิ่งเต็มเลยนะครับ ผมต้องหาวิธีการจับมันขึ้นมาให้ได้เลย โอ้ โอ้ และแล้วผมก็ทำการ จับมันได้แล้วนะครับ ผมได้มาสองตัวเอง <laughs> ซึ่งมันก็น่าจะเพียงพอต่อการทำอาหารในค่ำคืนนี้ โอ้ ดูขนาดตัวมันเซ ดูเซนี่ โอ้โห มันคือปลาหมอยักษ์นั่นเองนะครับ อือหือ เราจะทำการประกอบอาหาร ในคืนนี้ โอ้ ดูมันเซ มันช่างน่าอร่อยเหลือเกินนะครับ ผมจะทำการก่อไฟขึ้นมา แล้วก็นำปลา ขึ้นไปย่างเลยนะครับ ย่างบนเตาไฟเลย โอ้โห เราจะมีอาหารกินแล้ว และแล้ว ปลาของเราก็ สุกแล้วนะครับ มันช่างกลิ่นมันช่างหอมยั่วยวนหัวใจเหลือเกินนะครับเนี่ย โอ้ ดูเซ สีสัน น่ารับประทานเลยตัวเท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ <laughs> สงสัยมันโดนไฟแล้วมัน มันน่าจะพองขึ้นนะครับเนี่ย ดูแล้ว โอ้ ช่าง น่าอร่อยเหลือเกินนะครับ อ้าวใครดับไฟนี่ เปิดไฟเซ อ่า เปิดไฟ เราจะทำการ รับประทานอาหารเลยนะครับ โอ้ อันดับแรกผมก็จะ แกะที่เปลือกที่เกล็ดมันนะครับ ออกมาก่อน โอ้โห ร้อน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 โอ้ ร้อนร้อน ร้อนมากเลยนะครับ ผมจะค่อยๆ แกะมันออกมา โอ้ ดูเกล็ดมันซิ หอมเลยผมจะลองชิมดูก่อนนะครับ ว่ามันรสชาติยังไงกินได้ไหม อ๋อ เกล็ดมันก็กินได้ รสชาติเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ผมจะ แกะมันออกมาอีก หรือผมจะกินอีกทีนี่ โอ้ อร่อยจนต้องกินอีกทีเลยนะครับ เนื้อนี่ แน่นมากเลยนะครับ โอ้ ร้อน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  ร้อนมากเลยนะครับ ผมจะใช้มือหยิบมันขึ้นมา อื้อหือ รสชาตินี่หวานใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห เราก็จะมี เอ่อ ซุปผัก ซุปผักเคียงไปด้วยนะครับ กินแต่เนื้ออย่างเดียว คิดว่าสารอาหารคงไม่เพียงพอนะครับ เราจะกินคู่กันกับ เอ่อ เขาเรียกอะไร ยำหน่อไม้นะ ยำหน่อไม้ หรือถ้าเป็นอีกเรียกอีกหนึ่งก็ซุปหน่อไม้ส้มนั่นเองนะครับ โอ้ ร้อนร้อนร้อน ร้อนมากเลยนะครับ อ่า เรามา เริ่มกันกินเลยนะครับ ผมคิดว่าเรา อ่า หิวข้าวแล้ว ก็ กินข้าวเย็นกันเลยนะครับ มากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับผม รับรองอร่อยแน่คืนนี้นะครับ อ่า <laughs> ผมก็ จะ ทำการปั้นข้าวเหนียวก่อนนะครับ โอ้ ดูปลาเราสิเนี่ย อือหือ แล้วก็เอ่อ ขาโต้ยข้าวพระเจ้าโอ้ไม่ใช่ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ผมจะทำการปั้นข้าวเหนียวก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า จุ่มเบะ <laughs> อ่า กินกับนี่ไง ยำหน่อไม้ดองโอ้โหดูสีสันดูเหมือนไม่อะไรเลยนะครับแต่ว่าเราต้องกินคู่กันกับ ปิ้งปลาของเรานะครับ อ่าผมจะกินแล้วนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับผม โอ้มันช่างเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะครับ โอ้กับเนื้อปลาเผาร้อนๆนี่มัน อร่อยมากเลยครับ อร่อยแบบว่าเข้ากันสุดๆเลยนะครับเยี่ยมมากเลยครับผม โอ้มันช่างอร่อยเหลือเกิน อดใจไม่ไหวต้องกินอีกครั้งอีกแล้วนะครับ โอ้ดูนี่เซ่โอ้ซุปหน่อไม้ส้ม โอ้โหผมมากินคำใหญ่ๆเลยมันอร่อยดีนะครับ เอาละครับลุยเลยนะครับผมโอ้กินเลยนะครับโอ้แซ่บแน่ๆเลยฮือฮือฮือ โอ้โห รสชาติมันดีจริงๆเลยเนื้อปลา อร่อยมากๆเลยนะครับ เนี่ย ผมว่าเยี่ยมเลยนะครับปลานี่ได้มาสดๆนี่ โอ้ได้มาสดๆนี่มันช่างหวานเหลือเกินนะครับเนื้อของปลาเนี่ย ผม คิดว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วิเศษมากเลยกับอาหารค่ำคืนนี้นะครับ อร่อยมากๆเลยโอ้นี่แหละครับ เราต้อง โอ้โหอ้ำ อร่อยครับอร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อยที่เป็นที่สุดเลยนะครับเพราะว่าปลาเราสดมากเลยนะครับ มันก็ทำให้รสชาติของเนื้อปลานี่มันดีมากเลยนะครับผมว่าเนี่ย เออ ถึงว่าตัวของมันจะดูไม่ค่อย อ่า สวยงามเท่าไหร่ แต่รสชาติของมันเนี่ย เยี่ยมยอดเลยทีเดียวเลยนะครับสำหรับ ปลาเผาของเรานะครับ ก็ สำหรับคืนนี้นะครับอาหารก็ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เอาไว้เจอกันในตอนต่อไปนะครับว่าเราจะ ไปล่าวัตถุดิบอะไรมา ทำอาหารกินกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมเจอกันนะครับอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ไปแล้วครับผมจุ๊บๆกับ ปิ้งปลาหมอยักษ์สวัสดีครับ